ใบรับสมัครงานที่แปะอยู่ตามเสาไฟสะดุดตาผมตั้งแต่แรกเห็น ผมพอรู้จักเมืองโบราณนี้อยู่บ้างเพราะเพิ่งเปิดใหม่ไม่นานและกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัด ที่ใครก็แห่มาเที่ยวกันอย่างล้นหลามทั้งวัน แต่ว่าตอนกลางคืนมันจะมีอะไรให้ดูแลกันล่ะ ในเมื่อตอนกลางคืนก็ไม่น่าจะมีใครมาเที่ยวอยู่แล้ว แต่ถ้าเขาจะจ้างผมก็อยากจะสมัครแถมยังมีเงินเดือนที่สูงมากกว่าที่อื่นถึงสองเท่า นี่คือโอกาสอันดีในการเอาชีวิตรอดยุคโควิดของผม ผมจึงไม่รีรอที่จะไปขอสมัครงานก่อนที่เงินในกระเป๋าของผมจะหมดไปยิ่งกว่านี้ ผมได้เจอกับคุณพลซึ่งเป็นผู้จัดการของที่นี่อีกที เขายิ้มแปลกๆตั้งแต่แรกเจอแถมยังถามซ้ำเหมือนไม่แน่ใจกับการมาของผม เขาถามผมว่าแน่ใจแล้วหรือว่าอยากจะมาทำงานที่นี่จริงๆ ผมก็ตอบไปว่าแน่ใจสิครับ ก่อนที่เขาจะพูดกึ่งหัวเราะแล้วยื่นมือเข้ามาหาผมผมจับมือเขาเขย่าตามธรรมเนียมแบบฝรั่ง แล้วก็สะดุ้งเล็กน้อยกับความเย็นของมือเขา เขาเองบีบมือของผมแน่นเหมือนผมเพิ่งทำความดีอะไรสักอย่างให้กับประเทศชาติ ก่อนที่เขาจะยิงคำถามเด็ดออกมา ว่าผมกลัวผีหรือไม่ ผมไม่แน่ใจกับคำตอบของตนเองเท่าไหร่แต่ก็ตอบกลับไปว่าไม่กลัวครับ เพราะชีวิตนี้ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจอเลยกับสิ่งที่เรียกว่าผี ซึ่งมันก็ดูเป็นคำถามที่ทำแม่งเอาเรื่อง เวลาที่เรากำลังจะสมัครงานสักที่ พอย้อนคิดถึงตำแหน่งงานถ้าผมต้องดูแลที่นี่ตอนกลางคืน การที่ผมกลัวผีหรือกลัวความมืดก็คงจะไม่เข้าท่านัก ในที่สุดคุณพล ก็ตกลงรับผมเข้าทำงานง่ายๆแต่ไม่ได้บอกให้ผมเตรียมตัวอะไรมาเลย บอกแค่ว่าทุกอย่างที่ผมต้องใช้จะถูกจัดเตรียมไว้ให้ แล้วจะรู้เองในวันที่มาเริ่มงาน นาทีนี้ผมจึงยิ้มได้และเขย่ามือเขากลับอย่างดีใจ สองวันต่อมาผมค่อนข้างอารมณ์ดีเป็นพิเศษสำหรับคืนแรกของการเริ่มงานใหม่ ตัวงานแทบไม่มีอะไรมากนอกจากต้องเดินตรวจตราให้ทั่วทั้งเมืองจำลองแห่งนี้ และอาจจะต้องมีการจัดการกับสิ่งของภายในบ้างเล็กน้อย แล้วก็ลงบันทึกประจำวันอะไรประมาณนั้น เมืองโบราณยามค่ำคืนที่ไร้ผู้คน ให้บรรยากาศที่แตกต่างออกไปมากอย่างกับว่าอยู่กันคนละมิติ เหมือนผมอยู่ในหนังหลายๆเรื่องรวมกัน ที่สำคัญก็คือ คล้ายกับว่าผมเป็นเจ้าของของสถานที่แห่งนี้เพียงคนเดียว และน่าแปลกมากๆที่สถานที่ใหญ่ขนาดนี้กลับมีรปภ.แค่เพียงคนเดียว นอกจากนั้นคุณพลก็บอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลจากทางกล้องวงจรปิดอีกที ผมชะโงกหน้าผ่านเคาน์เตอร์ก็เห็นถุงย่ามขนาดใหญ่กับโบรชัวร์ท่องเที่ยวของเมืองโบราณจำลองพร้อมกับกระดาษโน้ตที่เขียนไว้ว่าสำหรับพนักงาน ผมหยิบทั้งย่ามและโบรชัวร์ขึ้นมาอ่าน ตั้งใจว่าจะอ่านระหว่างเดินเข้าไปข้างใน จะได้ไม่เผลอหลงอยู่ในนั้น โบรชัวร์นั้นมีทั้งแผนที่และรายละเอียดของสถานที่ในเมืองโบราณ เพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างออกไปจากปกติก็เห็นจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่ถูกเขียนเพิ่มด้วยปากกาด้านล่าง เป็นข้อความพิเศษของแต่ละจุด ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่ และนี่คือแผนที่ที่ผมถืออยู่ ยินดีต้อนรับสู่เมืองพิภพหิมวัน สถานจำลองเมืองโบราณที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าได้ย้อนยุคไปสู่อดีตอย่างแท้จริง คุณสามารถเลือกชมได้ตามจุดต่างๆดังต่อไปนี้ จุดท่องเที่ยวที่หนึ่งตลาดน้ำโบราณ ตลาดน้ำโบราณเป็นสถานที่สำคัญที่จะทำให้คุณได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านในสมัยโบราณ ที่ทำการค้าขายผ่านน่านน้ำ ลิ้มรสอาหารไทยสูตรโบราณแท้แสนอร่อยรวมถึงชื่นชมบรรยากาศโดยรวมผ่านบริการท่องเรือรอบตลาดน้ำของเรา และนี่คือส่วนของโน้ตที่น่าจะเอาไว้สำหรับให้เจ้าหน้าที่อ่าน มันเขียนเอาไว้ว่าคุณสามารถเริ่มตรวจตาที่นี่ได้ก่อนเป็นที่แรกกรุณาตรวจเช็คสถานที่รวมถึงจำนวนเรือของเรา เรามีเรือโบราณแท้ๆที่ให้บริการทั้งหมดสิบสองลำ หากคุณพบเรือลำที่สิบสามให้ทำอย่างไรก็ได้ ในการจมเรือลำนั้นลงไปในน้ำเพราะนั่นไม่ใช่เรือของเรา เรือลำนี้พรากชีวิตนักท่องเที่ยวไปหลายคนแล้ว ทุกครั้งที่เราจมมันมันก็จะกลับขึ้นมาใหม่ในเวลาต่อมา กรณีฉุกเฉินหากคุณได้ยินเสียงพายเรือดังขึ้นมา กรุณาทำตัวให้เงียบที่สุด ซ่อนตัวอยู่ในมุมที่คิดว่าสิ่งนั้นจะไม่เห็นคุณ ซึ่งจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งในโลงศพกำลังพายเข้ามาเพื่อหาอะไรสักอย่าง สิ่งที่เธอต้องการก็คือตัวตายตัวแทน คุณต้องรอให้เธอหายไปถึงจะสามารถออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้ แต่หากคุณเผลอทำให้เธอรู้ว่ามีคนอยู่ที่นี่ เราไม่สามารถจะช่วยอะไรคุณได้นอกจากนำศพของคุณขึ้นมาจากน้ำเพื่อไปทำพิธีตามศาสนาของคุณ จุดท่องเที่ยวที่สองเรือนไทยสมัยอยุธยา เรือนไทยหลังนี้มีความสวยงามสมจริงเนื่องจากว่าเป็นเรือนไทยแท้ที่เรานำมาบูรณะให้เหมือนใหม่อีกครั้ง เมื่อคุณก้าวขึ้นเรือน คุณจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความเป็นอยู่ในอดีตผ่านเครื่องเรือนต่างๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตอันเรียบง่ายของชาวไทยในสมัยอยุธยา ที่นี่ยังเป็นสถานที่ถ่ายทำละครย้อนยุคหลายเรื่องอีกด้วย ซึ่งในส่วนของโน้ตสำหรับเจ้าหน้าที่ดูแลก็เขียนเอาไว้ว่า ก่อนจะขึ้นไปข้างบนเรือนไทยกรุณาล้างเท้าให้เรียบร้อย เนื่องจากท่านหญิงเจ้าของบ้านไม่ชอบความสกปรกเป็นอย่างยิ่ง แม้แต่คุณนุผู้เป็นเจ้าของเมืองโบราณแห่งนี้ ที่ซื้อและย้ายทั้งหลังมาจากวัดเก่าแห่งหนึ่ง ก็ต้องล้างเท้าก่อนขึ้นเรือนเช่นกัน คุณจะไม่ได้เห็นท่านหญิง นอกเสียจากว่าคุณจะเผลอทำอะไรก็ตามที่ทำให้ท่านหญิงโกรธ แน่นอนว่าท่านหญิงนั้นจะจับตามองคุณอยู่เสมอ ควรระมัดระวังกิริยามารยาทให้ดี หากไม่อยากจะกลายเป็นหนึ่งในทาสของท่านหญิง บนเรือนไทยคุณจะได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาและเสียงไม้กระดานที่ลั่น เสียงพูดเซ็งแซ่แต่มองไม่เห็นตัวใคร ไม่ต้องแปลกใจไปเพราะวิญญาณพวกนี้แค่ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนกับที่ทำมาเป็นร้อยปีแล้ว บางครั้งอาจจะมีเสียงกรีดร้องโหยหวนขึ้นมาบ้าง นั่นเป็นการลงโทษทาสที่ทำตัวไม่ดี ไม่จำเป็นต้องสงสัยไปตราบใดที่คุณไม่เห็นพวกเขาหรือท่านหญิงยังไม่มาปรากฏตัว นั่นก็ถือว่าคุณปลอดภัยดี หน้าที่ของคุณคือการตรวจดูสิ่งของว่ามีสิ่งใดหายไปหรือชำรุดหรือไม่ และเช็คตามตารางงานที่วางไว้ในห้องนี้ โดยห้ามแตะต้องสิ่งของใดๆในบ้านเป็นอันขาด อีกหน้าที่หนึ่งคือการนำอาหารมาถวาย ให้ท่านหญิงและท่านวาสินี ท่านวาสินีไม่ใช่เจ้าของเรือนแต่เป็นคนที่มีอิทธิพลมากพอสมควร ในเมืองโบราณแห่งนี้สังเกตมุมซ้ายของบ้านจะมีเสาตกน้ำมันอยู่ต้นหนึ่ง ให้เตรียมขนมทองหยอดหนึ่งถาดกับธูปหนึ่งดอก นำไปถวายให้เสาตกน้ำมันต้นนั้นพร้อมกับบอกกล่าวฝากตัวกับท่านวาสินี ท่านวาสินีเป็นสตรีสวมชุดไทยห่มสบายสีม่วง ท่านจะช่วยเหลือคุณได้หากว่าคุณเกิดความเดือดร้อน ระหว่างการตรวจตราเมืองโบราณ คำเตือนห้ามมองขึ้นไปด้านบนเรือนไทยเด็ดขาด ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตามมาจากบนนั้น เราไม่ทราบว่ามีอะไรอยู่ด้านบนรู้เพียงแค่ว่ามีพนักงานคนเก่าของเรา เสียสติเพราะเผลอมองขึ้นไปด้านบนของเรือนไทยหลังนี้มาหลายคนแล้ว จุดท่องเที่ยวที่สาม ค่ายรบจำลองและพิพิธภัณฑ์อาวุธยุคโบราณ ย้อนรอยสงครามในอดีต เมื่อคราวที่สยามทำศึกกับพม่าท่านจะได้เห็นอาวุธของจริงที่ถูกใช้งานมาแล้วในแต่ละยุค ทั้งคลังปืนใหญ่ดาบกระบองพระแสงของง้าวปืนคาบศิลารวมถึงรับชมการแสดงจำลองเหตุการณ์ทำศึก ในช่วงเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ซึ่งจุดนี้มีโน้ตสำหรับพนักงานเขียนเอาไว้ว่า สถานที่แห่งนี้เป็นจุดที่อันตรายที่สุดสำหรับการตรวจตาตอนกลางคืน ให้คุณสังเกตบริเวณทางเข้าให้ดี หากพบเห็นชายไร้หัว ไม่ใส่เสื้อสวมโจงกระเบนสีแดง และถือดาบยืนอยู่หน้าค่ายให้คุณเว้นไม่ต้องตรวจตาบริเวณนี้ เราเข้าใจดีว่าคงไม่มีใครอยากโดนไล่ฟันหัวขาดอยู่แล้ว และโจรขโมยที่ไหนก็คงไม่กล้าเข้าไปเช่นกัน แต่ถ้าไม่มีชายหัวขาดให้คุณเดินเข้าไปตรวจตาได้ตามปกติ แต่ให้ระมัดระวังตัวและมีสติอยู่เสมอเพราะคุณอาจจะได้เข้าไปอยู่กลางสงครามโดยไม่รู้ตัว คนพวกนั้นยังคงรบกันอยู่จนมาถึงทุกวันนี้ และพวกเขาก็ไม่รู้ว่าตนเองได้ตายไปแล้ว และวิญญาณก็ยังติดอยู่กับอาวุธเหล่านั้น มีโอกาสมากที่คุณอาจจะโดนลูกหลงและเจ็บจริงตายจริง หากเกิดกรณีนั้นให้คุณพนมมือเรียกท่านวาสินีในใจ ท่านจะปรากฏตัวขึ้นแล้วจูงมือพาคุณเดินออกไปจากบริเวณนั้นโดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆอีก กรณีฉุกเฉินอาวุธทุกอย่างเป็นของจริงและสามารถใช้งานได้ หากจวนตัวถูกไล่ฆ่าโดยวิญญาณพวกนี้ คุณสามารถหยิบอาวุธในพิพิธภัณฑ์สักชิ้น ขึ้นมาต่อสู้กับศัตรูได้ ใช้งานเสร็จแล้วก็ให้วางไว้ที่เดิม หนีออกมาจากสนามรบให้ไวที่สุดและกรีดเลือดหยดลงพื้นดินเพื่อทำการขอขมาต่อเจ้าของอาวุธที่คุณหยิบมาใช้โดยพละการ หากคุณไม่ทำตามนี้เจ้าของอาวุธจะตามไปถึงเตียงนอนเพื่อลงโทษกับคุณที่ไปแตะต้องสิ่งของของเขา จุดท่องเที่ยวที่สี่วิหารกลางน้ำปทุมคงคา สถาปัตยกรรมมหาวิหาร อันวิจิตรงดงามของอดีตกาล รายล้อมด้วยธารน้ำสระบัวบานจัดเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองพิภพหิมวัน เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมถ่ายรูปมากที่สุดของเรา คุณจะได้ชื่นชมกับความงามตราตรึงใจและบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึก โน้ตสำหรับเจ้าหน้าที่ ในจุดนี้เขียนเอาไว้ว่าวิหารแห่งนี้เป็นที่อยู่ของเจ้าเมืองพระองค์หนึ่งในอดีต เราใช้วัสดุของจริง ผสมกับการสร้างใหม่ให้สวยงามยิ่งขึ้น การตรวจตราวิหารแห่งนี้จะต้องมีความใส่ใจมากกว่าบริเวณอื่นๆ หากพบเศษขยะหรือรอยเปื้อนให้ทำความสะอาดโดยทันที ด้วยอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เราจัดเตรียมเอาไว้ให้ ในจุดวางรองเท้าของนักท่องเที่ยวด้านหน้า ตลอดเวลาที่อยู่ข้างในนั้นห้ามเงยหน้าโดยเด็ดขาด ให้ก้มหัวแสดงความนอบน้อม ซึ่งอาจจะทำให้คุณลำบากในการตรวจตราอยู่บ้าง แต่ก็ดีกว่าถูกควักลูกตาเพราะท่านเจ้าเมืองที่จะคิดว่าคุณดูหมิ่นพระองค์ และท่านวาสินีก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เพราะท่านเจ้าเมืองมีฤทธิ์มากกว่าใครที่นี่ กรณีฉุกเฉิน การเข้าไปในวิหารกลางน้ำคุณจะต้องข้ามสะพานผ่านน่านน้ำ มีโอกาสที่คุณอาจจะพบเจอกับหญิงสาวในโลงศพบริเวณนี้ที่พายผ่านมาพอดี หรืออาจจะได้เจอกับลำแสงลอยไปมาบนสระบัว นั่นเป็นผีพรายที่จ้องจะเอาร่างของคนอื่นมาเป็นร่างของตน เมื่อคุณพบอย่างใดอย่างหนึ่งหรือพบทั้งสองอย่างพร้อมกัน นั่นถือว่าอันตรายมากคุณไม่มีทางหนีทันจากพวกมันแน่ถ้าหากอยู่ใกล้น้ำ วิธีเอาตัวรอดให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วท่องคาถาตามนี้สามจบ ห้ามท่องผิดเด็ดขาดเพราะผิดแม้แต่คำเดียวนั่นเท่ากับชีวิตของคุณสิ้นสุดลงแล้ว หากคุณเผลอท่องคาถาผิดหรือลนลานจนลืมคาถาที่ต้องท่อง สามารถขอความช่วยเหลือจากท่านวาสินีได้ แต่จะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเนื่องจากบริเวณวิหารเป็นเขตแดนที่ไม่ใช่ของท่านวาสินี การที่ท่านไปช่วยคุณที่นี่จะทำให้ท่านเสียพลังอย่างมาก แต่ถ้าหลังจากรอดออกมาได้แล้ว ให้ทำบุญถวายสังฆทานให้ท่านวาสินีเป็นเวลาเจ็ดวันเป็นการขอบคุณท่านและงดการอยู่ใกล้น่านน้ำทุกที่เป็นเวลาเจ็ดวันเช่นเดียวกัน เพราะพวกมันยังคงหมายหัวคุณอยู่ คุณสามารถยื่นขอหยุดงานชั่วคราวได้เราเข้าใจกรณีนี้ดี ผมเดินไปอ่านไปตามแต่ละข้อก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ ทุกจุดที่ผ่านมาก็เงียบและมืดเป็นปกติของมัน และตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณเรือนไทยแล้วของท่านหญิงอะไรสักอย่าง รุ่นพี่ที่นี่คงจะเขียนแกล้งกันสนุกสนาน คนขวัญอ่อนคงทำงานที่นี่กันไม่ได้ ก็อย่างว่านะครับเป็นผมก็อาจจะทำแบบนี้เช่นกัน จะได้รู้ว่ารปภคนใหม่จะพึ่งพาได้ไหม แน่นอนว่าผมไม่กลัวความมืดและไม่กลัวเรือนไทยเงียบๆแบบนี้ ผมถอดถุงเท้าและล้างเท้าตามคำแนะนำอยู่ดี ยังไงซะผมก็เป็นคนรู้กาลเทศะและเคารพสถานที่เสมอ ก่อนจะนำขนมไปวางที่เสาตกน้ำมัน ที่มีรูปวาดของหญิงไทยหน้าตาสวยงามติดอยู่ที่เสา มีชื่อเขียนเอาไว้ว่าแม่หญิงวาสินี ถ้าเคยมีชีวิตอยู่จริงสวยแบบนี้คงมีคนแย่งกันจีบหัวกระไดไม่แห้ง ผมตกใจเสียงตุ๊กแกแทบจะไตวาย อะไรไม่ว่าสำหรับตุ๊กแกนั้นผมทำใจไม่ได้จริงๆ กลัวเรือนไทยที่สุดก็เพราะตุ๊กแกแบบนี้ ผมจึงรีบทำใจอ่านต่อว่านอกจากถวายขนมแล้วจะต้องทำอะไรอีก จำได้ว่าจะต้องจุดธูปแล้วก็คิดว่าเขาไม่กลัวไฟไหม้ที่นี่กันหรือไง ซึ่งระหว่างที่ผมนั้นกำลังปักธูปลงบนกระถาง บางสิ่งบางอย่างก็ตกลงมาข้างๆกระถางธูป มันคือหางของตุ๊กแกที่ตอนนี้กำลังดิ้นกระเดวกระเดวอย่างน่าขนลุก แล้วก็มีเสียงผู้หญิงแหบเย็น พูดมาจากบนเพดานเหนือหัวของผม เสียงนั้นบอกว่ามึงหยามกู